นี่ครับเชฟ ที่หายไปนานจากช่อง วัยรุ่นกำลังสร้างตัว
สร้างมั่วเลยตรงเนี้ย
กำลังสร้างตัวอยู่เพราะว่า
สร้างไปเรื่อย
มีค่าเทอมลูก800,000 ต่อปี
เจ๊งเจ๊งดี
800,000 ต่อปีที่ต้องหาเลี้ยงดู
เป็นสปี สบายแล้ว
นี่กับข้าวที่ทำ
ผัดกะเพราใส่หมูครับไม่ใช่ผัดหมูใส่กะเพรา ผัดผักวุ้นเส้น
มาไม่ทันตอน เข้าครัว
ตื่ นสายแล้ว นอนต่อนั่นแหละ
นะครับขยันขยัน ใครอยากได้ พ่อของลูกที่ดีต้องดูคนนี้ได้นะ
ถูกต้องใช่แล้ว
ยังมีประเด็นกับน้องเลยนะ
น้องอะไรวะ
ที่หาค่าเลี้ยงดู800,000 ต่อปีไอ้ค่าเทอม800,000 น่ะ
ช่างมันพี่ช่างมัน พี่ตักขยะไปไหนวะ พอแล้วเอาแล้ว story อะ
story แล้วเดียว real time เลยเนี่ย นี่ อันนี้คือ
ตั้งชื่อมันนะบ้านนี่มันอะไรบ้าง
ครัวประวันนะครัวประวัน
นายจ้าง
ครัวประวัน
เจ้าของร้าน วันวันบาร์แคน
บรรยากาศดี
เสียอย่างเดียว เหลเราไม่ดัง
<laughs> แล้ว ช่องจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ
สักพักใหญ่ๆ เอาเมื่อไหร่ดีเราอะ
นะ นี่
ขอ หมื่นไลค์หมื่นไลค์ มาแน่นอน
<laughs> ไม่ได้ทำแล้วดูแล้ว
ฮะ
นี่ครับ จากธุรกิจตรงนี้ดู เชฟแคนทำอะไรบ้างเนี่ย โน่นร้านโน่น ให้เชฟแคนไปรีวิว
ร้านข้าว นี่ก็
นะ
ถมที่เล่น มีอะไรทำ โอ้แม่งไม่ลกนี่วะ นี่จ้า
นี่
ร้านผม ขายเครื่องดื่ม ของใช้ทั่วไป
อะไรคือวุ้นวุ้น
อะไรคือวุ้น รู้ๆกันอยู่น้ำชาน้ำชา
พ่อมึงดิ
นี่ มาได้อยู่ตรง
ตรงไหน
ข้าม คาแคร์ สายน้ำคาแคร์ ตรงขวาเป็นโรงแรมคาเรียง
เอาโน่นโรงแรมเมืองเฉลียง ไม่เคยโปรโมทร้านกูเลยอยู่ข้างร้านสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะไหลไปกำลังจะไหลไป โอ้โหแม่งไม่รอกูเลย นี่ครับทางร้านสติ๊กเกอร์ รับทำสติ๊กเกอร์ทำไวนิล ราคากันเองครับเจ้าของร้านใจดีบางทีก็โมโหบ้างนิดหน่อย แต่ตอนนี้มีโรคข้อเข่า เสริมมาจะตัดนะ เอาอะไรกันหมดยัง
แล้ว ไอ้กันโดดวัดโบสถ์ได้ว่าไงครับ
เขาไม่ให้เต้นป่ะไม่ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาบอกเขาไม่ให้มีการละเล่นเต้นรำ
เข้าวัดเพราะสิ่งนี้
ใช่ เขาจะไปดูเขาเต้นไม่ไปเต้นแล้ว เดี๋ยววัดจะพัง
นี่บ้านเบครับ บ้านเบตีครับ
เบตีครับเบตี
ยังไม่ไปไหน
มีแต่เห็ดไปแล้ว
เอาไป
ไปส่งลูกครับไปส่งลูกแล้วเดี๋ยวมา
อ๋อภาระ
เดี๋ยวค่อยตามติดชีวิตเบตีเอา
ภาระเยอะ
ภาระเยอะ
มีแต่คนภาระเยอะ
ไป
มาแล้วครับเบตี ไปไหนมา
ไปส่งเบเบตครับ
ภาระเยอะช่วงนี้
ใช่
อยากจะถามว่า รายการจะกลับมาตอนไหนดี
ก็เร็วๆนี้แหละครับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แค่นั้นแหละ
มีอะไรจะฝากบอกช่องไหม
ก็ อย่าเพิ่งหนีไปกันไปไหนนะครับรอก่อนงบหมดไม่ใช่อะไร รอมีงบก่อนเดี๋ยวได้เจอกันเร็วๆนี้แหละคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆหน้าใหม่ๆแต่ใจเดียวนะจ๊ะ
ตอนนี้เชฟแกนกำลัง หาเงินค่าเทอมให้ลูกกันแล้วเท่าไหร่นะปีละ800,000
ปีละ800,000 หาเงินให้เมียน้อยอีก2
ใช่ไหม
คน
<laughs> ขยัน
ข
เลยนะ
ยันเกินเหตุอ่ะ
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวไป
นะ
อะไรนะทำกับข้าวกันศพอีก
ขยันเกินเหตุอ่ะ
ก่อนละช่องนี้มีแต่คนทำมาหากิน
ติดนี่แหละติดผู้หญิงเป็นนิสัยเป็นงี้แหละ ไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่เด็กละตั้งแต่วัยรุ่นละ
มันเป็นความจริงเหรอ
จริงเมื่อก่อนนะโหยิ่งกว่านี้อีก
เหรอแล้วเดี๋ยวนี้
ก็อย่างนี้แหละ
อ๋อ
เหมือนเดิม ไปถ่ายแพทบ้างไหมพี่
อ่ะ
ขี่ไปถ่ายโรงเรียนไหม
ไป สตาร์ทรถ
ไปโรงเรียนเลยนะ
เออ
พอปิดกล้อง
โอ้มีคนดูนะครับ
ตั้งหนึ่งคน
โอ้ตั้งหนึ่งคนโอ้ยมาครับ มาเลยครับก็มาเลยครับ